ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
อาชีวศึกษาปทุมธานี นางรุ่งนภา กัมปนาทวิเศษชัย วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรี ตำแหน่งปัจจุบัน รองผู้อำนวยการวิทยาลัย คติประจำใจ จงอย่าเปรียบเทียบความล้มเหลวของเรากับความสำเร็จของใคร นางยานีนาถวิริยะ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบันรองผู้อำนวยการ คติประจำใจ คิดดี ทำดี พูดดี แล้วสิ่งดีๆจะมาหาเราเอง นายสหัสหลุยพันธ์ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการ คติประจำใจจงรับฟังให้มากกว่าพูด นายธรรมรัตน์จันจรัส วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดเบา คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางอุไรวรรณบรรจงปรุ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน พนักงานพิมพ์ คติประจำใจ จงไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นางพิสมัย บังเกิดคงคาดิต วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน ครูชำนาญการ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วทุกวันก็จะเป็นวันที่ดีๆของชีวิต นายสมพรชมเชย วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ตำแหน่งปัจจุบัน พนักงานบริการเอกสารทั่วไป คติประจำใจ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ บุญคุณต้องทดแทน
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี